สวัสดีครับ พบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ เป็นมือที่ขนใหญ่งัวคุ้ยเนาะครับเนาะ ครับโดยรถ เดก้านะครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ วันนี้มีแต่รถงามๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นรถของเฮาเองนะครับของทีมงานแต่ว่า ครับ เป็นรถ เป็น ครับ
นี่คือของไอ้หมูเนี่ย อย่างนี้ตัวนี้ของผู้ใดเนี่ย
เอามาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับ นี่สะพานไทยเนาะครับเนาะ สะพานไทยครับ ก็ พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ อันนี้ก็ของของอีกทีมงานหนึ่งเนาะครับ มันนี่รถรถแลนซับเนาะครับ ไม่ได้รถงามๆอันนี้ของป๋าเหรอปะของพี่เหรอ
อ๋อครับเอ่อครับรถผู้ใหญ่ครับ
เหรออ๋อ ที่ไหนเพชรบูรณ์นะพี่
ครับผมผู้ใหญ่บอยครับ
รถของผู้ใหญ่บอยนะครับ ไอ้นี่ด้วยเหรอพี่คันนี้
อ๋อคันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ครับ
โอ้ นี่นะครับ งามอยู่ครับหกล้อเนาะเป็นหกล้อของเพิ่นเป็นหกล้อน้อยครับอันนี้เป็นสองร้อยสิบนะครับ เป็นสองร้อยสิบ พี่นี่ของพี่อะครับถ่ายหน่อยนะ ถ่ายหน่อย อันนี้ สองหนึ่งศูนย์ใช่ไหมพี่ หรือร้อยเก้าสิบ เหรอ อ๋อ นะครับ มีแต่รถงามๆนะครับเด้อ ครับโอ้นี่ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับเนาะ
หมายเลขสามค่ะ
เป็นรถงามครับรถงามครับ อันนี้ก็ทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับเนาะ
หมายเลขสิบค่ะ
ฟ้าประธานนะครับฟ้าประธาน
หมายเลขสิบสองค่ะ
ครับ
หมายเลขยี่สิบค่ะ
โอ้มันแต่งงามครับแต่งงาม เนาะแต่งงาม ครับ
หมายเลขยี่สิบสองค่ะ
เป็นเครื่องสองหนึ่งศูนย์นะครับ เป็น ยางแปดแปดสองห้านะครับเนาะ
สามสิบเอ็ด
ยางน้อยนะครับเนาะกำลังแลนครับกำลังแลน ครับ
หมายเลข สามสิบสี่
อันนี้ของเขาเป็น ยางพันนะครับ เป็นยางพัน
และเข้ารอบในรุ่นนี้เป็นตัวสุดท้ายเข้ารอบสิบตัว
ครับ
หมายเลข
ครับอันนี้เป็นของ ทีมงานแพรว่านะครับเป็นรถ
หมายเลขสามสิบหกค่ะ
เองนะครับ นี่พามาชมรถนะครับเนาะ ชมรถงามๆโอ้โอ้คันนี้นะ คันนี้อย่างนะ
ก็ต้องขอบพระคุณ
สลามา โอ้คันนี้ก็ก็งามอุบลราชธานี ครับ
ยังไม่ติดรางวัลหนึ่งในสิบก็ไม่เป็นไร
สสมา โอ้ขอถ่ายหน่อยนะพี่
ได้ครับ
โอ้นี่เป็นใส่ไอ้ล้อเสริมเหรอพี่ตัวนี้
ครับผม
ปกติวิ่งอะไรพี่
วิ่งผักครับผม
อ๋อวิ่งผักเนาะ
ครับ
เสียงปรบมือเพื่อแสดงความยินดีกับควายที่จะอยู่ต่อ
อันนี้เป็นสองหนึ่งศูนย์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับสองหนึ่งศูนย์ตัวสุดท้าย
โอ้ รถรถเป็นแล้ววิ่งผักไปไหนพี่กรุงเทพเหรอ
ก็ทั่วไปครับ
อ๋อทั่วไปเนาะ
ครับผม
อ๋อวันนี้เขาเหมามาวิ่งควาย
ใช่ครับ
<laughs> รถงามครับรถงาม นี่เป็นแตงพร้อมนะครับเป็นแปดล้อนะครับเนาะ แปดล้อโอ้ อันนี้ก็ทำใหม่หมดเลยพี่
ครับผม
ระบบเบรกถังลมใหม่หมดเนาะ
ทำไม
ก็ยางอะไรเหมือนดูเล็กๆไม่ใช่ยางแปดมั้ง
ยางของ สิบเจ็ด
ความสิบเจ็ดแต่โอ้
เจ็ดห้าเก้าห้า
อ๋อ
เป็นเลขเดียวครับ
ครับ สวยนะครับรถงามครับรถงาม รถเป็นแลนรับจ้างนะครับเป็นแลนรับจ้าง ทั่วไปเนาะครับ นี่นะครับ แต่งเบิดเลยนะครับล้อดุมแต่งเบิดเลย ถังน้ำมันขนาดใหญ่ด้วยครับ สวยนะครับเนาะ สวย ครับ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ งามอยู่นะครับนาเลดนะครับ นาเลดงามอยู่ โอ้หุ่นไหม้แล้วครับ ครับ โอ้นี่สิบล้อครับ สิบล้องามเลยโอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ งามๆเลยครับ เป็นสิบล้อนะครับสิบล้อ ครับโอ้สวยสวยสวย สวยครับ โอ้ นี่หอดรถไถนะครับ โอ้เป็นเก็บงาน แน่นอนครับ อันนี้ก็ เป็นงานเลิกแล้วนะครับ งานเลิกแล้วครับ เสร็จงานแล้ว ครับ
อะไรครับ เอากระเป๋าขึ้นมาถึงวะ
ฮะ
กระเป๋า เอามาถึงวะ
เอาเอาเอาแต่กระเป๋าเด้อมันหนักหน่อย ไอ้ถุงดำไม่ต้องขึ้นไปเด้อ
ไอ้เก็บแล้ววะ
เออมันอยู่นั่นละ
ที่
ทีมงานนะครับ ยิ่งยงเจริญฟาร์มนะครับ ฟาร์ม มีแต่รถงามๆครับรถงาม
ก็เพื่อการพัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่
ๆรถงามนะครับ
พัฒนาให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
แอบถ่ายของเพิ่นนะครับเพชรบูรณ์
ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณ
คือกันนะครับคันนี้ ครับ
ทุกท่านเลยนะคะทุกครอบทุกค่ายขอบคุณไปยังเจ้าของค่าย
งามงามครับคันนี้ครับงาม
ยักษ์ใหญ่พ่อพันธุ์ทุกท่านนะคะที่นำควายพ่อพันธุ์ของท่านมาร่วมกิจกรรมมาโชว์ให้พี่น้องชาวหนองบัวลำพูได้มีโอกาสได้ยนโฉมได้เห็นควายยักษ์ใหญ่สวยงามณเวทีแห่งนี้ขอบคุณมายังทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุน
มึง
ร่วมมือในการจองเต็นท์จนที่พักควายของเรามี
มึงข้างหน้าเพิ่นครับ ข้างหน้าเพิ่นแต่งงามนะครับเนาะ งาม
เพียงพอและแออัดนะคะเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่เราเชื่อว่าทุกสนามจะต้องรู้ให้ได้ว่าพี่น้องชาวควายจะนำควายมามากน้อยเท่าไหร่ก็คือเราจะต้องให้พี่น้องได้จองเต็นท์เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าเต็นท์ที่เราเตรียมไว้พอไหมถ้าไม่พอเราจะได้สำรองเต็นท์เอาไว้นะคะขอบคุณทุกสนามที่จะทำให้พี่น้องชาวควายของเราได้มีโอกาส
สุดยอดเลยครับคันนี้ แต่งงามครับ หน้างามอีหลีครับ เป็นหกล้อนะครับเนอะหกล้อของเพิ่นหกล้อ นะครับ ล้อ มัน ของเฮาเนาะครับเนาะ
นำควายเข้าไปร่วมประกวดแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสนามหน้าที่แห่งนี้สนามจังหวัดร้อยเอ็ดสนามอุดรธานีนะคะ สนามเลยครับไปเยอะ
เฮา
นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืม ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่
มีแต่รถงามๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องต้นไทย ชาแนล น้ำด้วยครับเด้อ ครับ